สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มาลองเล่น Seraphine ที่มันได้รับการ nerf มานั่นเองเนาะนั่นก็คือ skill สองเนาะที่โดน nerf แต่ว่าฉันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ nerf ที่ key หลักของ skill อะนั่นก็คือปริมาณโล่นะคะ มันไป nerf ตรงเรื่องลด cooldown กับการ heal แทนเนาะซึ่งฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากเนาะแต่ถามว่าส่งผลกับอะไรบ้าง ถ้าในตำแหน่งของ mid lane อะ Seraphine ไม่ส่งผลอะไรเลยค่ะ เพราะว่า skill สองอะมันอัพท้ายอยู่แล้วเนาะเราไปเน้น skill อื่นมากกว่านะคะ ถ้าเล่น mid lane เนาะแต่ถ้าในตำแหน่งของ support อะฉันรู้สึกว่าเออมันก็ส่งผลกระทบอยู่นะ ในเรื่องของการ cooldown skill ที่มันเพิ่มขึ้นมานิดนึงเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันส่งผลกระทบอะไรร้ายแรงใหญ่โตมโหฬารขนาดนั้นณ patch ปัจจุบันอะฉันก็ยังมองว่า Seraphine support อะก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนเดิมตามปกตินะคะ เอาแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาออกไอเทมที่ได้รับการปรับใหม่ด้วยเนาะอย่าง Ardent Censer กับ Redemption นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลงดูว่าถ้ามันปรับใหม่แล้วเนี่ย มันจะรู้สึกจึ้งไหมเนาะในความคิดฉัน เดี๋ยวก็เดี๋ยวลองออกก่อนแล้วมาค่อยพูดกันท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อืมโอ๊ยมันมา เออยั่วค่ะ แฟตสวยมาก อืม เออเออมันแก้หวาดแล้วนะ ต้องระวังนะ เราไม่มีหวาดในพุ่มนะแล้วเดี๋ยวมันมาเฮ้อเหเลยนะ ulti อะ แต่ฉันว่าแหละนี่ไง ประมาทเกิน ฉันว่าแล้วมันต้องทำแบบเนี้ย เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะคะ มันก็แบบสามารถติด fear ได้อะ ดูจะย้ำเลนล่างกันมากเลยนะคะ งงมาก ขนาดไซล่าก็มา ป่าก็มา ดู สอง ulti กับ เอ ดี ตัวเดียวเอาอะไรไปรอดคะ เอ้ยฉันว่าฉันน่าจะไปช่วยทันอยู่แหละ แต่คือแบบ มิดฟอร์จูนตายอีกแล้ว คืออะไร มาแล้วค่ะกำลังไปค่ะ รอแป๊บหนึ่งรอสักครู่ มิดฟอร์จูนหล่อนติดป้อมไว้หน่อยก็ดีนะ เวลาฉันออกไป gank เนี่ย เดี๋ยวรอเพื่อนออกมาก่อนจะบัลโลให้อ้าว ตายก่อนเลยยังไม่ได้บัลโล เย้ โดนสองตัวความสวย รอด โอ้โห ฉันว่าแล้วคือมิสฟอร์จูนคือนางตายสนั่นไปไหมอะเกมเนี้ย หายหมดหายหมดค่ะ ระวังฟิดเดิลมันออกมาจากพุ่มด้านบนเขามีหวานตรงนี้ คือแบบ แกเออ ฮัลโหลฮัลโหลอาตายยังอาตายยังคะตายยังคะเออตายยังตายยังเออตายยังเออเอาเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะอีดอกเริ่มเลยค่ะ เฮ้อ แต่อารมณ์เสีย ไม่จอยเลยเน็ตก็มาแกงอีดอกคืออะไร งงมากเกือบจะไปขายโป๊ะแจกคิวฟรีแล้วหนึ่งแมตช์ ตอนนั้นคือฉันกลัวทวิตมากอะเพราะว่านางได้คิวมิดฟอร์จูนเยอะมาก อื้อหือ รอดไหมล่ะเนี่ย กลับบ้านดีๆลูก อุ๊ย อุ๊ย แรงมากทวิตแรงมาก โอ้หล่อนเก่งกล้าสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ สภาพอะเนาะ ฉันแบบลาก่อนมิสฟอร์จูนละ นางก็คงจะตายสนั่นในเวของนางอะแหละเนาะดูสภาพ คือไม่ติดป้อมไม่อะไรเลยก็ อืม ตามยถากรรมนะคะ แต่ฉันว่ามันก็น่าจะมีปัญหาตรงทวิตที่มันเกิดเนี่ยแหละ ฉันกลัวทวิตจังเลยอ่ะ คือมันหายตัวได้ไงประเด็นน่ะ ก็เลยกลัวๆมันนะคะ โอเค เพื่อนๆมาช่วยๆกันหน่อยนะ please เอ่อ เจอตัวหนึ่ง อืม อ๋อทวิตอยู่นี่ ทวิตอยู่นี่เอ้ย อย่าปล่อยให้มันได้ยิงฟรีนะ โอ้ my god เตรียมตัว เย้ ลดหนึ่งตัวเองอ่ะเซลมากแฟดไปเบิ้ลโลให้ไม่ทันอ่ะอ๋ออ๋อ oh my god oh my god อะไรโอ้ยตายมันแฟดมาเลงฉันนะเบิ้ลโลความสวยว้ายสวยเลยแม่น้อยสวยเลยโอ้ยไม่รอนะแล้วหล่อนดูมิดฟอร์จูนดิ คือตีบ้านสนั่นเหรอ ตามนั้นคือจบ โอเคได้แล้วนะคะ Ardent Censer เนาะเดี๋ยวชิ้นต่อไปก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเป็น Redemption เลยแล้วกัน มันอยู่ เออ โอเค อยู่ตรงนี้ ลืมไปว่ามันกลายแบบเป็นของป้องกันไปแล้วนะคะ Redemption ณ ปัจจุบันเนาะ อืม มิสฟอร์จูนลึกขนาดนั้นทุกคนคิดว่ารอดปะ ให้ทาย ให้ทายนะคะ ทายถูกก็ขอให้ถูกหวยนะคะ เอ่อ บาย เดินขึ้นมาเรื่อยๆเลย ถ้ารอดก็จะไปซับทันนะ แต่รอดไหม ไม่รอดนะคะ เอาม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 าเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวร้องเพลงเรียกมาตบ เย้ มามาช่วยช่วยฮิวโล่อุ้ยตายแล้ว รอดไหมเนี่ย ก็ใส่สุดอยู่นะคะ ก็ใส่สุดอยู่นะคะ โอเค ไม่รอด คือฉันช่วยเต็มที่มากเมื่อกี้จริงๆ อืม ฉันว่าแบบ โอเค ไม่ได้อะ คือไม่สามารถแบบไปช่วยร้านอะไรได้นะคะ เคนเดินลงมาเรื่อยๆ ฉันช่วยเธอได้ค่ะ ฉันมีฮิล ฉันมีแฟด โอ๊ย ไฟล่าแฟด โอเค จบ โดนไฟล่ามันแฟดยุมหัวแล้วนะคะหนึ่ง อืม ทีเฮก็ดันเข้าบ้านแล้ว มิสฟอร์จูนเข็ด ตอนนี้เหลือสามคน อืม โอเค สู้ต่อไปเป็นโลกความสวย ดูท่าตานี้จะลางไม่ดีอีกแล้ว มาเริ่มเลย แต่ว่าเราก็ยังไม่ยอมแพ้ค่ะ เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะ ถือว่าแม้ว่ามันจะมีแบบคนเอิ่มๆอยู่ แต่ว่าเราก็จะสู้ไปด้วยกัน มาช่วยแล้วค่ะบนโลกความสวย อ่ะ อีหนู อีหนูเตรียมตัว เย้ นี่ไม่ต้องให้มันไป ตบมัน จบ ตัว damage หายเป็นหนึ่ง โอเค บนโลกความสวย ฮะ อ่ะก็เตรียมตัว Oh my god ไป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 บรรลุความสวย จะพูดอีกสามร้อยสามสิบชาติครั้งนะคะ จบ ก็เตรียมตัวอีกรอบบรรลุความสวย พูดอีก สามพันสามร้อยสามสิบสาม ชาตินะคะ ล้อมเหรอ เอ้าตอนนี้คือมาดีนะ อ่ะ โดนล็อกจ้ะ โดนล็อกจ้ะ อืม ตัวทอง เตรียมขิด บิดดอบเตรียมขิด อือหือ ไฟนี้เราดี เราดีแล้วนะคะ ไฟนี้เนาะ เออ ถือว่าเป็นการโต้กลับมาได้อย่างสวยงาม แต่ว่าฉันขอคลิปก่อน <laughs> เดี๋ยวได้คลิปเสร็จเดี๋ยวจะไปกลับไปซื้อ Redemption นะคะ โอเค โอเคได้แล้วนะคะ Redemption เนาะ เราก็จะมีความทรงพลังในการฮิลทุกๆแปดวิเนาะ แล้วชิ้นต่อไปไปออกเป็นถ้วยแฟนต้าน้ำเขียวละกัน โล่ฮิลเราจะได้จึ้งๆ โอ้ my god ดูหลังด้วย บัลโลปะ ก็เสร็จสดก็เลิศๆค่ะ ก็เริ่มรอ ไม่เป็นไร ไปรอฮิบัลโล ได้แล้วหนึ่ง ว้าว เซตเอาเลยค่ะ เริ่มยืมหัวน้องไซร่าเลย สวยงาม อืม แล้วก็มีฮิลแบบเบาๆด้วยนะคะ อยู่ตลอดเนาะ มาไม่ต้องกลัวมาเลยค่ะ มีทั้งบนโลให้ มีทั้งแบบฮิลจาก Redemption ทุกๆแปดวิ น่าจะพึงความสวยแล้วค่ะหนึ่ง นี่ บนโลความสวย ฮิลกรุบๆ แล้วก็ฮิลแปดวิอีกจุกๆ อุ้ยถ้าออกไอ Harmonic Echo นี่น่าจะฉ่ำนะ สแปมฮิลความสวยและหนึ่งนะคะ เออเดี๋ยวต้องไปจัดบิวอีกทีหนึ่งก่อนเนาะ แต่ตอนนี้คือช่วยเพื่อนก่อน นี่นะ อีหนูอีกหนูอีกละ เดี๋ยวเล็งอติใส่มันก่อน ร้องเพลงได้ว่าตอบ เย้ ไม่ต้องไปไหนคะ ไม่ต้องไปไหนคะ มึงได้กิน เอ ดี กูจนมึงเกิดไม่ใช่หรอ ตอนนี้ไม่ต้องเล่นค่ะ จบ นี่นะ บนโลกความสวยมีฮิล โอ้โอ้เดี๋ยววางโดนลากไปบราซิลเด้อวายไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนะคะ เออ แล้วมันลด แล้วเราทีมเราเริ่มสู้ได้ ฉันว่ามันจบได้แล้วแหละ ตายแน่จริงๆ คือจริงๆอุ้ยแบบ คือดีอ่ะ ตอนนี้คือด้วยความที่เราไม่ยอมแพ้อ่ะ ถึงแบบทีมเราจะมีเอิ่มๆอยู่บ้างเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆในทีมคือช่วยกันแบกฉ่ำมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาอีกสักตาละกันเนาะ เดี๋ยวก็จะใช้บิลเดิมนี่แหละ คือออก Ardent Censer กับ Redemption เหมือนเดิมนะคะ รอเหยื่อจะมีมาหรอ วาย แล้วมีตัวหลงจ้ะ โดน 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 โดนไหมนะ ว้าว First Blood สวยๆ ไม่ได้ไม่ได้หรอก คือเพื่อนเราได้มีมิกแล้ว มันก็แลกมังกรไปนะคะ ฉันว่าเดเวนระวังดีกว่า อืม หนูก็ยังอยู่ด้วย โอเค เล่นใจเย็นๆไปก่อน เออเพื่อนเรามาบวกเตรียมตัว เย้ ฟังเพลงไปเลยค่ะ ต้องได้สักตัวเอาหนูก็ได้ นี่รูดปะ ดูความสวย ระวังเตรียมตัวแรงกระแทก มันมาแล้วอีกตัว ได้ไหมฉันว่าถอยดีกว่า เลือดไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เลย อืมบรรลุความสวยเป็นหนึ่ง หูมาป่วนป่าบนกันฉ่ำมาก คือแบบเดี๋ยวฉันกำลังไปซ้อน อ่าฮะ ได้ไหมอะเตรียมตัว เย้ โดนสองช่ำๆโอ๊ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ แล้วมันจะรอดทุกตัวเลยเหรอ อีดอก คือฉันอุตส่าห์เปิดสวยแต่ damage ไม่ถึง โอเคได้แล้วนะคะอาเดนเซนเซอร์เนาะ เพื่อนก็จะได้ตีไวตีฉ่ำก็ได้ละ อ้าว ขิดได้ไหมล่ะ ทันไหมเนี่ย ทันไหม ช่วยฉันไปช่วยทันอยู่อ่ะฮะ โอโอ ชิบหาย นี่ดอก อันติพลาดเมื่อกี้โอโอ โอโอ ช่วยด้วย โอ้อันติพลาดนิดเดียวเองเลยอะเลยโดนมันสวนกลับ เคลดูแรงนะ จริงๆอ่ะ คือฉันไม่สามารถชมใครได้เลยใช่ไหม เอาดีๆ คือแบบพอชมใครปุ๊บ อือหือแล้วฆ่าไม่ได้ด้วยนะประเด็น เริ่มรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีแล้วหนึ่ง ไม่รอดละเดรเวนสภาพ ลาก่อย อืม ก็ยากอยู่อ่ะ ตาเนี่ย เรามีเคลก็จริงแต่ว่าเคล late game นะคะ มันก็ตัว late game อ่ะ อ่ะ แม่เสียมังกรไปแล้วค่ะ โอโอ ก็มาดิ โอ้ยมันสี่ตัวเลยนะ ต้องระวังให้ดีนะ มามามาฉันช่วยทัน โอเค เกือบขีดไปละเอดีฉัน อุ้ยระวังนะ เลือดแค่นั้นน่ะ อืม จะมีใครไหม ว้า อีหนู โอ้โห กูตาย เกตแคนเครื่องโกรธโทษจะเทยไร ถ้าทีมเรายังเล่นหลุดกันแบบนี้ ฉันว่าทีมเรามีสิทธิ์แพ้อยู่ เพราะว่าฉันไม่ใช่ Seraphine เอ พี นะคะ วิวซับจ๋ามากอะตาเนี้ย อ่ะ อีหนู อีหนู อ่ะก็เริ่มละ ก็เริ่มละ เรียกร้องเพลงมาตบละ เริ่มน่าสนุกแล้วสินะคะ ระวังนะ อืม วิ เอาหรอ เอาเมาอะไรคะตา จบ จบ อ่า และอีลูลูเจอแล้วนะคะ อีตัวต้นเรื่อง อีตัวต้นเรื่องมึง อืม ขีดไปเลย โอเคค่ะ ตอนนี้คือได้ Redemption อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปฉันว่าฉันจะไปออกถ้วยแฟนต้าน้ำเขียวเหมือนเดิมเนาะ เพิ่มประสิทธิภาพให้โล่และฮิวของเรานะคะ แต่ตอนนั้นคือเอาละเดเวน หล่อนคือใส่สุดเกินแต่สภาพ หล่อนอยู่ตัวเดียว อืม ตอนนี้การเลนดันอยู่บนนะ เออเออเลนก้ามาช่วยก่อน อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปนะอือหือ อ คือแบบยังดีนะที่เก็บมันคืนได้แล้วเลนก้าไปแล้วก็ตายเอง อะไรวะเนี่ย ฉันว่ามันเอามังกรอยู่แน่ๆเลยอะ ถ้าว่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่นะเลนก้ามา เลนก้ามา แต่โอ้ไม่น่าทันแล้วสภาพโอเค <laughs> ฉันก็ทำได้แค่นี้ค่ะ ก็ตามนั้นแหละเนาะ support จะไปลาดมังกรมันก็ยากอยู่นะคะ อ่ะเตรียมตัวบนโลกความสวย ถึงตอนนี้แหละ ถึงตอนนี้แหละ เดเวนโชว์พลัง เดเวนโชว์พลังบนโลกความสวย ตบลอย ก่อนไว้ลอย นี่นะ ก็ไม่รู้แหละว่าใครกดยอม แต่ฉันไม่กดค่ะ ดับมั่น ฉันต้องยืนข้างเดเวนไว้อะเพราะแบบนางมี damage อยู่ แต่แค่บางทีนางไปตามเพื่อนแบบ ที่มันบ่ได้อะเออ เนาะ อ่ามามาเบิ้ลโลกความสวย เนี่ย อันเนี้ยอะไรแบบเนี้ย เดเวนมี damage จริง และอีนี้เตรียมตัวเตรียมตัว เจอตัวแล้วนะคะ อีตัวต้นเรื่อง อีดอก ไล่มันรอ มีเบิ้ลโลกความสวยค่ะ อุ๊ย มันแฟดด้วยเหมือนกัน Oh my god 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 oh my gosh เริ่มน่าสนุกขึ้นอีกแล้วสินนะคะ ฉันว่ามันไม่ยอมหรอกเอลเดอร์อะ จริงๆ แล้วเลนก้าเข้าแล้วรอดให้ได้นะ หล่อนเข้าไปแล้วหล่อนรอดให้ได้นะ เพื่อนยังไม่มาทันมากันเลยอะ ยังไม่ครบกันเลยเนี่ยตอนเนี้ย มาเน่มาเน่ฉันจะเบิ้ลโลให้ เออ ไว้แรงมากก็เตรียมตัว เย้ เน่เฮล เบิ้ลโลความสวย มี redemption มีอาร์เดเซนเซอร์ buff ขั้นสุด ก็ไม่ได้ฉันช่วย อันนี้ก่อนดีกว่า ไหนๆก็เป็น support อะเนาะยืนข้าง เอ ดี น่าจะลด น่าจะลดอือหือไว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 เบิ้ลโลความสวยโอ้ยไม่ทัน แรงมาก ช่วยด้วยค่ะ Seraphine พวกโดน nerf เบิ้ลโลไม่ทันเนาะ นอก เอาไปช่วยเพื่อนก่อน เด้ง heal โอเค พอมี heal กรุบๆนะคะ ไม่ทันน่ะ ไม่ได้ตอนนี้สแปมโล่เจ็ดวิค่ะ น่าจะได้แค่ป้อมนี้แหละ ฉันว่าน่าจะไม่ทันป้อมในนะ เพราะว่าเหมือนมันดูทรงจะทยอยเกิดกันแล้ว อืม ได้ไหมเคล เคลก็เจาะแทงไม่ได้ไม่ค่อยเข้านะคะ โอเค ถอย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 ดีกว่า ถอยถอยถอยไป object ดีกว่าค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เบิลโลช่วยขนาดนี้ละ อ่ะ เคล ulti ป้องกันตัวเองสวยอยู่ อ่ะ ก็เตรียมตัว เตรียมตัว อ่ะ เตรียมตัวค่ะ เย้ เน่ ร้องเพลงฉ่ำมาก จบ ไม่ต้องไปเอาแล้ว ออบจง object อะ เออ ไปค่ะ อย่างน้อยก็ดีนะที่แบบยื้อจนเคลพลัง late game อะ อืม เอ่อ นี่นะ จะได้ไหมวะเนี่ย หนูเหลือตัวเดียวว่า โอเค อ่ะรอจบบ้านค่ะ ทีโมล่วงได้แล้วเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ทุกเกมเลยอ่ะ คือแบบต้นเกมคือดูแพ้มาก ท้ายเกมคือค่อยมาพลิกชนะเอา ถ้าเป็น a d e c e n s o r น่ะ ฉันชอบนะ ถึงแม้ว่า support ที่ไล่ heal ไล่โล่เนี่ย มันจะไม่ได้ผลการโจมตีเร็วขึ้น กับการโจมตีจะเพิ่มความเสียหายโบนัสทางเวทเนี่ย คือตอนเนี้ยมันให้แต่เพื่อนเท่านั้นนะ มันผู้ไล่เนี่ยมันไม่ได้ แต่ว่าไอ้ผลทั้งสองอย่างนั้นมันได้เพิ่มขึ้นมามาก ซึ่ง sup อย่างฉันก็ไม่ได้ต้องการการตีเร็วอยู่แล้วเนาะ การที่มันปรับออกมาแบบเนี้ยคือฉันชอบนะคะ ส่วน Redemption อ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันดีนะ sup tank sup เลี้ยง คือสามารถออกได้หมดอะที่มันต้องอยู่ใกล้กับทีมใกล้กับ เอ ดี อะคือสามารถออกได้ ฉันรู้สึกว่าเอฟเฟกที่จึ้งอะคือ heal ทุกๆแปดวิอะแต่ถ้ามันพูดในมุมมองของถ้าจะมาออกกับ Seraphine นะ ฉันรู้สึกว่ามันน่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ไอเทมมันอะไม่ให้พลังเวทเลย คือโล่จะหนา heal จะแรงอะมันก็ต้องพึ่งพลังเวทนะ ตังสองพันหกอะไม่ได้พลังเวทเลย คือต้องชั่งใจเอานะพวกเธอกับการที่แลกเอฟเฟกต์ heal มาน่ะ เออ แต่ถามว่าออกได้ไหมก็ออกได้ค่ะ ในความคิดส่วนตัวฉันนะ ถ้าฉันเล่น Seraphine แล้วจะออก Redemption น่ะ น่าจะมีอยู่สองสถานการณ์ สถานการณ์แรกอ่ะคือฉันต้องการความอึดให้ตัวเอง ฝั่งนู้นแม่งมีแต่ตัวล้วงๆอ่ะ คือมีแต่ assassin อ่ะ คือออก Redemption อ่ะมันได้เลือดไง แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ heal อีก เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเราอาจจะได้เอฟเฟกต์ heal อาจจะรอดพ้นจากการ one shot ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนสถานการณ์ที่สองอ่ะคือทีมเราอ่ะมี damage ล้นแล้ว เราไม่ต้องไปทำ damage อะไรให้เพื่อนแล้วค่ะ แค่มีหน้าที่โล่สวยๆ heal สวยๆทำซีซีเลิศๆแค่นั้นเพื่อนก็แบบ love เราแล้ว คืออันนั้นแหละคือสถานการณ์ที่ฉันจะออกด้วย